โอ้สำหรับแนวทาง
เดี๋ยวฮานอยต่อฮานอยบ่
ค่ะ เมื่อวานนี้เลขวิ่งแตก
เป็นตั้งแต่วิ่งนั่นแหละ
สนั่นเลย ค่ะ
จับกูว่าเขา
ค่ะปู
เอา
ค่ะ
เอาเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันที่มีที่สี่เนาะของมื้อนี้เนาะ
ค่ะปูค่ะ
เอาสวัสดี
เอาพิเศษ
นะครับเนาะ
เขียนเลย
ค่ะพิเศษค่ะปู
วันที่
พิเศษ59
24แนวทางฮานอยนะพี่น้องเด้อ
59ค่ะปู
ฮานอยอ่ะ
รอบพิเศษ
85
85
06
06
97
97
67
67
69
69
86
86
70
70
70
หลายคู่นี่แหละมันตัดบ่ออกมันเสียดายมันจะโดนนะ เอาวิ่งอยู่ที่6 9เด่น 6 วิ่ง
วงกลมที่ 69
วิ่ง6กับ9นะคะ
โอ้วิ่ง
6 9เด่น6
เด่น6ค่ะ
เอากลม
ค่ะ
6 7
วงกลม
กลม6 7
6 6 7
6 7 6 9
67 69
9
ค่ะปู
แล้วจะ เน้นร่องก็คือ59
ตัวร่องก็คือหาเก่านะคะเนาะ
อาบานี่
ค่ะ
ปกติ
ค่ะ ปกติ
ช่วงนี้มันเคยแตกมันเบ่งมันต้องแตกอีก <laughs> ปกติ
ค่ะ รอบปกติค่ะ
เราปกติ52
52
35
35
35
62
ยังก็ครับปู
6
62
6 2
34
3 4
64
6 4
56
5 6
ไปประมาณ6 6 5 6 5 6 5
6 6 5
65นะคะ
6 7
6 7
วิ่งที่6รองที่7
วิ่ง6รอง7
VIP
กลมค่ะปู
กลมกันนะ
วงกลม
<laughs> กลม 6 7
วงกลม
67ค่ะพี่น้อง FC
6 5
65
64
64
กลมสามกลม
ออกกลมสามแล้วค่ะเนาะ
กลมสามไปเลยอ้าว VIP
เอารอบ VIP ครับผมเนาะมีสามรอบ
VIP
ฮานอยครับ
สามรอบ เอา VIP 4 ไป 3 4
34
3 5
35
6 2
62
6 7
67
6 4
64เขียนไปนำกันนะพี่น้องเด้อ
6 6 5
65
5 2 5 2กลมไปวิ่งไหมวิ่งกัน
ค่ะ
วิ่ง
วิ่งค่ะปู่
6 รอง 5 วิ่ง 6 รอง 5
วิ่งหกล่องห้า
แมนกลม
กลมค่ะปู่
3 4
วงกลมที่34
3 4 6 5
65โอ้65มาสุดรอบเลย
ร่อง 6 4มันกลมเดียวกันเลย
บอกครับปู
มันติดศูนย์หมดไหมค่ายศูนย์หมด
อืม
แต่ว่าปกติก็พี่มันเป็นเลขตัวเดียวกันแต่มันจับใส่ให้ซื่อๆให้มันเต็มสูตรซื่อๆเพราะตั้งก็เอาสูตรเดียวมันก็สิที่พี่เชื่อมันได้สูตรหนึ่งคือบ่มีเห็นน่ะ
ครับผม
กลมไปเนี่ยกลมหน่อยแม่นวะ
ค่ะปู่
มีเท่านั้นละ
อ่ะปู่แนวทางลาวพัฒนาไหมวันนี้น่ะ แม่นบ่
มี
อ่ะค่ะแนวทางต่อไปด้วยแนวทางของเราค่ะ
ลาวพัฒนาเจ้
ค่ะปู่
ปูเห็ดไป
ปู่เฮ็ดหรอบ่
เห็นแล้ว
อ๋อจ้ะปู่จ้ะ
ต่อเลยครับผม
ต่อเลย
จะได้สาวเดียวเงาเลย
<laughs>
เดี๋ยวยาวกันเลยนะ
ครับผม
อ่ะ
เอาสองเข็มเอาสองเข็มขัดตีไปเดียวเลยมันวะ ตีไปเดียวสองเข็มขัด
อ่า
ลาวพัฒนา
ทางลาวครับผมเนาะบาดนี้พี่น้องว่าขันเป็นฮานอยสาวเวียดนาม บาดนี้สาวลาว
เขียนไปเริ่มไป
ค่ะปู่ค่ะ
บนราง
ค่ะ
เขียนบนรางไว้ก่อน
อ๋อบนล่างเลย
เลขเคียงเลขเคียงเลขเคียงบนราง เลขเคียงบนราง
ค่ะ ค่ะ
เคียงบนราง0
0
5
5
6
6
7
7
9
9
8
8
จับคู่
จับคู่ค่ะ
เอาเนี่ยปูจับคู่ให้พี่น้อง
05
05
08
08
57
57
59
59
70
70
75
75
97
97
85
85
วิ่ง
วิ่ง
7ล่อง0ลูด7ลูด0วิ่งลูด7ลูด0ไปเลย
วิ่ง7วิ่ง0พี่น้องนี่แหละตัวนี้บ่เคยพลาดสักเทื่อ
ลูด
อืม
ผู้ใดมักเลขวิ่งนี่คือบ่พลาดเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ลูดได้เลยงวดนี้0กับ7
0กับ7ครับ
กลม
ค่ะปู่
ผู้ที่เน้นให้ครับวงกลม
59
59
59
70
70
85
85
ให้สามกลม ล่องเด่น ล่องเด่น97
ลองเด่น97
แค่นี้ละ แล้วเอาเลขสามตัววะ
ค่ะ
ครับผม
เอาเลขสามตัวคือ970
970พี่น้อง
แสดงว่าเน้น70ตัวนี้5ดาวเลยเหรอครับปู่
แล้ว570
อ้าว570
570 970
แล้วก็759
โอ
อืม้
ได้ตัวเดียวกัน
สามหาง
กับ
สามหาง
759พี่น้อง
อืม
เน้นอยู่ที่970 5ดาว
เน้น970 3ตัว
จะมีเท่านั้นละ
ค่ะปู่ค่ะ
เฝ้าส่งเดี๋ยวเขาต้องหาว่าท่าน
อ๋อ
หาซื้อว่าท่าน
ค่ะปู่เอาในเพจก็มีนะฝากบอกพี่น้อง FC เฮาก็ได้เพจเจี๊ยบ165 Channel นี่กำลังทดสอบไลฟ์สดอยู่นี่ค่ะปู่ ค่ะปู่ค่ะสาธุค่ะปู่ค่ะรบกวนปู่แค่นี้ค่ะค่ะค่ะสาธุค่ะ
เอาเลยเจริญเจริญ
อ่ะเสียงปู่สั่งรวยเลยค่ะพี่น้อง FC
ดูฟังด้วยครับ
ไปมาเองเดินทางต่อผู้ใดอยู่ในเพจได้เปรียบก็มู
ผู้ใดมัก ฮานอย
ถึงว่าต้องรอเลยอยู่ในเพจไปก้อนมู
ก็เอาได้พี่น้องมักลาวก็
อ่า
เว้าได้เนาะสำหรับลาวผู้เน้นตัวใดก่อนวงกลม
970ในเลข3ตัวนะ
เลข 3ตัว970
จดเอาจดเอาเพราะว่ามันกำลังเดินทางอยู่
970
570
570
แล้วก็759
759เน้นไปที่2ตัวนะ
สองตัวเน้น59 70 85คือหมายถึงว่าเลขที่วงกลมนั้น ไปกลับนำในพี่น้องเอฟซี
อ่ะไป
แต่ว่าเลขวิ่งนี่แม่นอีหลีค่ะพี่น้องเอฟซี สำหรับแนวทางรายวันก็แตกดีดีนะคะเด้อ สำหรับ
เสียนวิ่ง
สำหรับแนวทางรายวันเนาะค่ะเนาะ
สำหรับตัวที่ปู่เน้นให้ก็เข้าตรงๆ ก็หลายงวดคือกัน
ค่ะ
เอาสำหรับสาวฮานอยเนาะ กับสาวลาวมื้อนี้
ค่ะ
เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะไล่ตัวเลขให้เด้อ
ฟังไปนำกันนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมักผู้ใดจดไปนำกัน
ค่ะ
เนาะ ขอให้มีเฮมื้อแลงเนาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
มีเงินใส่ ผู้ใดแนวทางคนมักดอก คันบ่มักก็ผ่านไป
ค่ะ
อันนี้ลงให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง เพื่อผู้ใดติดตามทางช่อง